ขุดคลองน้อยๆแล้วกกไม้มันสีแบบเขียวเพราะว่ามันมีน้ำ ซึมเข้าไปอ่ะ
ซ้ำสิกินนี่อู้ครับพี่น้องเห็นแล้วตื่นตาตื่นใจน้ำเพิ่นนี่ครับทั้งนี้บ่อนพัวๆอยู่ครับนี่คุณน่ะ
แม่น
ปลาเข็งกับตัวใหญ่เนอะเอ้ยเนาะ
แต่ว่าปลาเข็งจับยากเว้ยน้องนิว
ครับเพิ่นเร็วได้เอ้ย
ไม่ๆนั่นได้อยู่เพราะครั้งที่สองมาปรับนี่เพิ่นสิตื่น
พูดนะครับ โอ้ เวลาสิกินนี่เอาไหนครับ
เอาว่านหัวหาลงพี่ซื้อแนวสอนเป็นใหม่นะคะ
ครับ
สอนลงไปเลย
ตักเลย
เนียน
เลี้ยงปลายังแน่ครับเอ้ย
ปลาสลิดปลาสลิดปลานิ่นปลาดุก ปลา เอียงวะปลาตะเพียน ปลาหมอ
ผสม อยู่น้ำกันเลย
แม่นค่ะอยากให้มันเป็นธรรมชาตินะน้องนิวให้มันอิงธรรมชาติที่สุดเพราะว่าเฮาบ่ได้หวังว่า ขายปานใดเฮามีแต่หวังกิน เฮ็ดกินให้มันอยู่ให้มันประหยัดพี่สิพยายามให้มันมีผักกระแยงรอบบ่อให้มันแบบว่าคืออยู่บ้านเฮาแต่เฮ็ดให้มันคือสมัยเฮาเป็นน้อยๆนะน้องนิวไปหน้าแล้วพอผักกระแยงพอปลา
อุ้ยหมองนี้คือคักเลยครับคุณน่ะ ปลาดุกเพิ่นนะครับ
มีบิ๊กอุยมีรัสเซียโอมาแมนรัสเซียก็มีพยายามสิกินรัสเซียให้เบิด
โอ
บิ๊ก้อุยหลายค่ะ ทั้งสองคลองนี่สิประมาณ1,000 ตัวอยู่เด้น้องนิวคลองทางหลังนั่นเด้แต่ว่าคลองทางหลังนี่รอบสองแล้วรอบแรกกินเบิดละ
ครับ เป็นพันโตเพิ่นนะพื้นที่แค่นี้
เกือบนะเกือบ
ครับ
เพราะว่ามันกับปลาหมอแน่ ปลาสลิดแน่ ปลาดุกแน่ บ่อบ้านเฮามันบ่อใหญ่น่ะน้องนิวมันกินบ่ได้ ก็เลยว่าเฮ็ดจังได๋สิย่อคลองตื้นๆที่ว่ามันกินได้ ก็เลยมีแนวคิดนี่ล่ะค่ะว่าสิมาลองทดลองเบิ่ง เฮ็ดคลองแล้วก็เอาปลามาใส่ มันก็ได้ผลจังซี่ล่ะ
ครับนี่เพิ่นขุดหม่องนี้เพิ่นก็เฮ็ดงามครับเฮ็ดเป็นเกาะกลางไว้ เกาะกลางล้อมต้นกล้วยได้เหนื่อยเนาะ
แม่นอยากให้ปลามันเล่นเขาว่าให้ตัวปลาให้ล่อปลาเฮ็ดง้อไปง้อมาคือจังมันกว้างปลาสิได้ตัวใหญ่
ครับ โอ
ปลาสิได้สมบูรณ์
้ ปลาเพิ่นลอยมันก็สิรู้สึกว่ากว้างบ่ครับ
แม่นค่ะพี่อ่านในหัน
โอ
ศึกษาไป้เรื่อยๆล่ะค่ะตาม YouTube น้องนิวนั่นล่ะตามหลายๆอาจารย์
เบิ่งนี่ก็มีความสุขของเพิ่นครับคุณนะคุณนะ
แม่นยามมาแรงมานี่แล้วพี่ก็มานั่งเบิ่ง
ครับ
คล้ายๆว่า
อันคือขุดนี่สิเลิก50เส้นซ้ำกันเหมือนบ่ครับหรือจังไดบ่
แล้วแต่เด้น้องนิวมองใดขุดง่ายก็สิเลิกจักหน่อยมองใดขุดยากก็สูงจักหน่อย
ครับ
บ่ได้เสมอค่ะ
มองเลิกมองตื้น
แม่นค่ะ
ว่าได้มีหลักการว่าได้มีวิชาการ
บ่มีหลักการหยัง
ครับขุดไปตามอารมณ์
ขุดไปตามอารมณ์ขุดไปตามแห้งเจ้าของ ที่แรกกะว่าให้เพิ่นบืนไปหากันเอาฟางใส่ตะกี้
กะ ว่าลอกไผลอกมัน
แม่นค่ะ
บ้านไผบ้านมัน
แม่นค่ะ
เอาไปมาอยู่น้ำกันเลย
อยู่นำกันได้
โอ้เบิ่งแล้วมีความสุข ปลูกผักขะแยงไว้ครับนี่
อยากให้ปลามันอยู่
โอ้แบบว่าเอาหัวอาหารนี่ว่าลงเมืองไหนมีปลาเหมือนตัวนี้ครับ
แม่น
โอ้ ผักขะแยงครับ
อยากเป็นธรรมชาติ
หอมดอก หอมดอกผักขะแยงกินหอดสมัยได้กินเหนื่อยเนาะ
แม่นเลยล่ะค่ะย้อนว่าอยากมีบรรยากาศท้องหน้าทุ่งท้องทุ่งนาแบบพ่อแม่เฮานะคะ
ครับ ครับอู้ผมมาแล้วอ่อนซ่อนปลาเพิ่นแห้งพุ่นน่ะ หลายแห้งเหนื่อยเนาะ
ขนาดกินไปน้ำเนี่ยนี่หนู
ครับ นี่เฉพาะขึ้นแจ้นี่เบิ้งนะครับพี่น้องนี่เทิงปลาดุกปลาเข็งปลานิ่นเห็นหัวมันขึ้นครับพุ่นน่ะพุ่นน่ะไปหอดพุ่นพุ่นเพิ่นก็อยู่น้ำกันนะครับ
แม่น
อยู่น้ำกันได้เลยครับนี่
ลงมือทำวันที่5 พฤษภาคม 2563ค่ะ
โอ้นี่ปีนิด
แม่นค่ะ